สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ข่าวทะลุไมค์ มาตามสัญญานะครับวันนี้สบายๆวันอาทิตย์ วันนี้วันอาทิตย์ครับตรงกับวันที่27มีนาคมพุทธศักราช2565แรม10ค่ำเดือน4ปีฉลูอ่ะล้อมวงเข้ามา ล้อมวงเข้ามาครับรายการข่าวแบกดิน ที่ ได้รับการดูถูกดูแคลนว่าเป็นรายการข่าวแบกดินรายการข่าว ฟังง่ายๆไม่ต้องไปคิดอะไรมากหรอกครับ รายการนี้ผมจำเป็นต้องออกตัวนิดนึง หลายท่านบ่นเรื่องโฆษณา ผมจะบอกกับท่านทั้งหลายว่าผมเองเนี่ยไม่ได้ดูโฆษณาเลยว่ามีโฆษณาอะไรในรายการผมบ้าง เขาไม่ให้ดูครับ ผมอัดรายการเสร็จเนี่ยส่งให้ YouTube มันเป็นลิขสิทธิ์ของ YouTube นะครับ YouTube เขาจะใส่โฆษณาอะไรเนี่ยเป็นสิทธิของเขา ผมไปตัดไม่ได้ผมไปทำอะไรไม่ได้ ฉะนั้นท่านต้องเข้าใจพิธีกรทุกคนคนที่ทำรายการทุกคน เขาก็ต้องอาศัยรายได้เพื่อมาเลี้ยงชีพมาซื้อข้าวสารกรอกหม้อเช่นเดียวกับตัวท่าน เช่นเดียวกับตัวท่านถ้าท่าน ไม่สนับสนุนผมไม่สนับสนุนพิธีกรคนอื่น เขาก็ต้องล้มหายตายจากไป แต่ถ้าท่านสนับสนุน ดูโฆษณา ให้เกียรติซึ่งกันและกัน ยอมนิดยอมหน่อยไม่ต้องบ่นครับ เหมือนกัน ธุรกิจของท่านการทำมาหากินของท่านถ้าผมไม่ขัดขวาง คุณก็ไม่มีกินเหมือนกันผมก็ไม่มีกินคุณก็ไม่มีกินผลสุดท้ายตายทั้งคู่ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าเคยได้ยินคำนี้ไหม นี่ผมพูดแทนพิธีกรคนอื่นด้วยนะครับ ถ้าท่านฟังรายการอื่นจะเห็นว่าเขาก็ค้าขายส่วนตัว เขาก็เอาอะไรมาขายเอาแหนมมาขายเอา มะม่วงหิมพานต์มาขายเห็นไหม โทรทัศน์เขาก็ต้องได้โทรทัศน์เขาก็ต้องได้โฆษณาจากบริษัทมาจ่ายให้กับ บริษัท โทรทัศน์ของเขาเขาก็มาจ่ายเป็นเงินเดือนให้กับพิธีกร เหมือนกันผมไม่มีเงินเดือนจากไหน ผมไม่มีเงินเดือนจากไหนก็มีรายได้จาก ที่ผมพูดเนี่ยยอดวิวยอดโฆษณาซึ่ง มันก็เป็นรายได้น้อยนิดครับท่านผู้ชม แต่เผอิญเรามีงานบริษัท เกี่ยวกับเรื่องเบต้ากลูแคน คือศูนย์สุขภาพเบต้าวัน ท่านฟังรายงานข่าวท่านได้ชมท่านได้เห็น และ ผมก็ยืนยันชัดเจนว่า มันเป็นรายงาน ผลการวิจัยที่ชัดเจน จากมหาลัยการแพทย์ที่มีชื่อเสียงระดับโลก อย่างเช่นมหาลัยฮาร์วาร์ดมหาลัยทูเลนเบเลอร์มหาลัยก็แล้วแต่ มันยืนยันชัดเจนมันสามารถสร้างภูมิต้านทานได้ มันสามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้ และที่สำคัญมันสร้างเซลล์เพชฌฆาต อะไรที่แปลกปลอมเข้าไปในร่างกาย มันฆ่าทิ้งหมดครับท่านผู้ชม มันฆ่าทิ้งหมดไม่มีเหลือ นะฉะนั้นผมถึงบอกว่าปลอดภัยไง ปลอดภัยและได้ประโยชน์สำหรับท่านที่สั่งซื้อ เบต้าวันจากศูนย์สุขภาพเบต้าวัน คือคำว่าเบต้ากลูแคนเนี่ยมันเป็นอะไรครับมันเป็นชื่อสามัญ มันอยู่ที่ยี่ห้ออะไรผมไม่ได้ผูกขาดยี่ห้อไหนก็ได้แต่ที่ดีที่สุดก็คือยีสต์ขนมปัง ที่สกัดจากยีสต์ขนมปังชนิดเข้มข้นซึ่งผมสั่งจากสหรัฐอเมริกามาแล้วมาบรรจุแคปซูลในนี้ เราก็ไม่ได้เอาเปรียบประชาชนนะซื้อ4ขวดยังแถมฟรี1ขวด ท่านก็จะมีความสุขทั้งครอบครัวอบอุ่นใจ พี่น้องสบายใจ ฉีดวัคซีนมาแล้วรับประทานไอเบต้ากลูแคน ก็ยังอบอุ่นใจ หลายคนประสบปัญหานะครับที่เขาห่วงกันช่วงสงกรานต์เนี่ย หลายคนก็โอมิครอนไม่แรงนะอะไรแต่คุณอยากติดไหมล่ะไม่แรง นะ เวลานี้คนป่วยยังทะลักหลักแสนนะครับ สงสารเด็กฮะที่ไม่ได้ฉีดวัคซีนมีเด็กตาย มีเด็กตาย หนุ่มสารคาม ดับหลังฉีดเข็ม3หลังฉีดเข็ม3ครับ ตายที่บ้านเอื้ออาทรเคหะเมืองใหม่บางพลี เป็นหนุ่มจาก จังหวัด มหาสารคามครับอายุ35นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตบนที่นอนตรวจสอบร่างกายไม่พบบาดแผลร่องรอยการถูกทำร้าย ตายมาแล้วไม่ต่ำกว่า12ชั่วโมงจากการสอบถามเพื่อนร่วมคนสนิทที่พักอยู่ห้องเดียวกันผู้ตายไม่มีโรคประจำตัวใดๆเป็นคนแข็งแรง เมื่อวันที่24มีนาคมทราบว่าไปฉีดวัคซีนเข็ม3จากโรงพยาบาลบางเสาธง ที่วัดบัวโรยตอนสาย ผมก็กลับมาพบว่าผู้ตายนอนคว่ำ นะคิดว่าหลับ เพราะเพลียจากไข้หรืออะไรที่ไปฉีดมา แต่ปรากฏว่าเขาเคยแพ้วัคซีนมาก่อนจนกระทั่งไปปลุกจึงทราบว่าเสียชีวิตด้านเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูนำชุด ATK มาทำการตรวจหาเชื้อโควิดเบื้องต้น ผลออกมาเป็นลบและนำศพไปชันสูตรหาสาเหตุของการเสียชีวิต นี่ผมพูดสั้นๆง่ายๆนะให้ท่านทั้งหลายได้ฟังว่ามันยังไม่ปลอดภัย มันยังไม่ปลอดภัย อ่ะเข้าเรื่องวันนี้ที่จะคุยเรื่องนี้ท่านผู้ชม ข่าววันนี้ เรื่องของอุ๊งอิ๊งคุณอิงเนี่ยมันยังมีกักอยู่ ในการลุ้นเก้าอี้นายก เขาไปให้สัมภาษณ์ในรายการ ของวูดดี้ ทางโทรทัศน์ วูดดี้ถามถึงตำแหน่งนายก แคนดิเดตนายก คุณแพทองธารหรือคุณอิงบอกว่าว้าวนายกเลยใช่ไหมคะแล้วก็หัวเราะต้องแล้วแต่ค่ะคนในพรรคจะเมตตาเราแค่ไหนจะต้องออกมาข้างนอกว่าประชาชนคิดอย่างไรมากกว่า คุณวูดดี้เขาก็ถามต่อ อยากเป็นไหมล่ะ คุณแพทองธารหรือคุณอิงก็นิ่งชั่วครู่และย้อนถามนายกเหรอ วันนี้ใช่ไหมยังไม่อยากค่ะ แต่รู้สึกว่าต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงก็ตรงกันครับพี่น้องประชาชนอยากเห็นความเปลี่ยนแปลงที่มันเป็นประชาธิปไตย ฉะนั้นสิ่งที่หลายคน กังวลว่า คุณโทนี่ก็ดีหรือคุณแม่อ้อก็ดีเนี่ย จะกล้าเอาลูกคนสุดท้องที่เป็นลูกรักสุดสวาท เอามาสู้กับเผด็จการเหรอครับ ผมว่ามันเหมือนกับรังแกเด็กเกินไปแต่น้องเนี่ยเขาใจเขาสู้ เขาสู้อยู่แล้ว เขาไม่กลัวอยู่แล้ว แล้วเป็นพี่น้องคนเดียวคนสุดท้องนี่ที่เขาแกร่งเป็นหญิงเหล็กครับ ผมได้ติดตามผลงานของคุณอิง คุณอิงก็เป็นแฟนคลับ ที่เคยดูผมตอนนี้จะดูหรือเปล่าไม่ทราบแรกๆผมเห็นแสดงความคิดเห็นคอมเมนต์มารายการผม ก็ขอบคุณคุณอิง แต่ ก็ให้กำลังใจ ผมบอกว่าจะสู้กับเผด็จการ ก็ต้องเอาเรื่องของเผด็จการมาชี้ให้พี่น้องประชาชนเห็น ว่าเข้ามาปกครองประเทศมาจะ8 ปีแล้วเนี่ย พี่น้องประชาชนทุกข์ยากจากเผด็จการยังไง เพราะการปกครองไม่ประสีภาษาการบริหารประเทศไม่พัฒนาไม่ประสีภาษา จนทำให้พี่น้องเดือดร้อน น้ำมูกน้ำมันแม่งขึ้นเป็นรายวัน ค่าครองชีพขึ้นกันบ้าระห่ำ มาดูข่าววันนี้สิครับท่านผู้ชม ตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยหมูแพงอีก แก๊สโซฮอลเนี่ยพรวดไปลิตรละ40 บาท ไอ้เบนซินนี่ปรับราคารายวันเลยครับ สมาคมผู้เลี้ยงหมูบอกว่าต้นทุนมันพุ่งแน่นอนมันพุ่งอยู่แล้วเพราะอาหารสัตว์มันพุ่ง รัฐบาลไม่เคยปกป้องดูแลประชาชน ตั้งแต่มกราขึ้นมาเนี่ย ค่าปุ๋ยคนโอดไม่มีเงินซื้อ คนโอดไม่มีเงินซื้อ พี่น้องประชาชนเขาเดือดร้อนแล้วคุณรู้สึกรู้สาบ้างไหมยุทธ คุณรู้บ้างไหมว่าเวลานี้เขาเดือดร้อนยังไง ทุกวันคุณมีกินมื้อกลางวันคุณมีกินมื้อเย็นคุณมีกินมื้อเช้าคุณมีกินแต่พี่น้องตาสีตาสาตามายังมีเขาจะหากินกันแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยข้าวแกงจานละเท่าไหร่ผมอยากรู้ว่าคุณรู้ไหม ว่าข้าวแกงจานละเท่าไหร่ประยุทธ์ คุณไม่รู้หรอก เพราะคุณไม่เคยจน คุณไม่เคยฟังเงินซื้อ มีแต่คนซื้อมาประเคน ความทุกข์ของพี่น้องประชาชนผมสัมผัสได้ครับ ผมสัมผัสได้ พี่น้องหลายคนที่เป็นแฟนคลับผมดูมากบ้างน้อยน้อยบ้างแต่วันหนึ่งก็ 5-6 หมื่น 40,000 50,000 60,000 2 วันแสนกว่า เวลานี้ทำให้ผมก็มีครอบครัวของผมครอบครัวรวมใจไทยไง รวมใจไทยครอบครัวเพื่อไทยคุณก็เป็นครอบครัวเพื่อไทยกับคุณอิง นะแล้วก็ครอบครัวที่เขารักผมเขาศรัทธาเขาอยากเห็นผมเข้ามาต่อสู้เขาก็มาเป็นพี่เป็นน้องกับผม ผมเป็นหัวหน้าครอบครัวผมก็ประกาศตามโทนี่เขาเหมือนกัน เพราะว่ายังเป็นสมาชิกไม่ได้พรรคผมยังไม่จบยังอยู่ในขั้นตอนกกต.ก็มาเป็น ประกาศไปวันเดียวหลายพันคนครับ หวังแค่ตำบลละ100-200 คน คนดูบุญรวีทุกตำบลครับ ถ้าท่านมาเป็นครอบครัวกับผม ถามว่าได้อะไรผมจะช่วย แน่นอนครอบครัวเดียวกันผมต้องดูแลท่าน ความเสมอภาค ความยุติธรรมเรื่องกฎบัตรกฎหมายความ ไม่เข้าท่า ครอบครัวบอกผมมาผมก็ดิ่งไปท่านมีสัก100-200ผมจะไปนั่งคุยกับท่านในตำบลนั้น ส่งข่าวมาครับหน้าจอท่านเข้ามาในเพจของไอ้เบต้ากลูแคนก็ได้ นะแล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาแจ้งผมมาผมจะได้รู้ว่าเวลานี้จังหวัดนี้อำเภอนี้ตำบลนี้โอ้โหมีหลายร้อยตำบลนี้มีหลายร้อยทั้งหมดมัน 7,000 กว่าตำบล 7,250 ถูกหรือเปล่าไม่ทราบ 7,000 กว่าตำบล นะถ้าเรามีครอบครัวตำบลละ100-200ผมพอแล้ว ผมพอแล้ว นะไม่ได้หวังถึง14ล้านเสียงหรอกหวัง25ล้านเสียง <laughs> เอาคุณอิง ใจสู้ครับใจสู้ แต่ในทางลึกๆที่ผมสืบมาเนี่ย หลายคน อาจจะคิดว่า จะเป็นคุณอิงหรือเปล่าที่จะเป็นแคนดิเดตนายก คือในพรรคการเมืองเนี่ยเขาจะใส่ได้3คนแคนดิเดตนายก คราวที่แล้วของเพื่อไทยเนี่ย แคนดิเดตนายกเบอร์1คุณหญิงสุดารัตน์เบอร์2คุณชัชชาติเบอร์3คุณ ชัยเกษมนิติสิริ3คน อนาคตใหม่เขาใส่ไปคนเดียวคุณธนาธร พลังประชารัฐใส่แคนดิเดตนายกคนเดียวเขาชื่อ ประยุยจันโอยุทธเอ้ยประยุเอ้ยอะไร อะไรพูดไปพูดมา จำไม่ได้แล้ว เขาชื่ออะไรนะ ในคนนั้นอะ ในคนนั้นคนบอกเฮ้ยบ้ามึงจำไม่ได้จริงหรือเปล่ากูแกล้งจำไม่ได้ <laughs> คือขี้เกียจจำชื่อมันเว้ย <laughs> เอาอย่างนี้ เซียนการตลาดอย่างทักษิณเนี่ย โทนี่วูดซัม เขาก็ไม่ธรรมดานะครับ เขาก็ส่งอิงมาก่อน เพื่อครองใจคนรุ่นใหม่ แต่จริงๆแล้วผมพูดไว้นานแล้วถ้าไปดูคลิปเก่าๆไปดูคลิปเก่าๆท่านจะเห็นว่าเขาเตรียมคนไว้แล้วซึ่งเป็นคนอาวุโสนิดหนึ่ง คนไทยชอบอย่างนี้ แล้วก็มีความรู้ความสามารถ มีความรู้ความสามารถ ผ่านงานธุรกิจ ผ่านงานด้านเศรษฐกิจเพราะว่าคนจะเป็นนายกคราวหน้านี่เหนื่อย เพราะมันต้องสร้างเศรษฐกิจให้กับประชาชนครับ มันจะต้องสร้างธุรกิจให้ประชาชนให้ประชาชนมีงานมีเงินทำ แน่นอนผมก็ยืนยันที่จะเชียร์ ไอ้ผมเนี่ยไม่ต้องไปห่วงหรอกพรรคเล็กๆก็ขอตำบลละ100 200พอแล้ว นะอย่างน้อยก็เป็นครอบครัวรวมใจไทยที่จะ มายืนเคียงข้างท่าน แค่นั้นเองแบ่งกันมาครับไม่เป็นไร แต่ยังยืนเคียงข้างประชาธิปไตยใครจะมาอยู่ครอบครัวผมต้องมีใจประชาธิปไตยเสรีนะ ระบอบประยุทธ์อย่ามานะไม่ต้องมานะหลายคนเข้ามาในรายการเฮ้ยคุณจัดรายการอย่างนี้โฆษณาไปเลยครับไปไปไปไม่ต้องมาดูผม ไม่ต้องมาดูผมจนเจ้าหน้าที่ผมเอาอีกแล้วพี่บุญรวีไล่แขกอีกแล้วก็ไล่อย่างนี้แหละ ไล่อย่างนี้แหละคือพวกนี้ผมไม่คบ ผมไม่คบ หยาบคายไม่มีตอนนี้ไม่ค่อยกล้ามายุ่งกับผมเพราะผมตอบเลย ผมตอบเลยผมเป็นคนตรงไปตรงมาเป็นคนโผงผางเป็นคน หัวใจกับใจ ใจกับใจของท่านมันถึงกันผมนั่งอยู่ในใจท่านผมไม่ได้ขี่คอท่าน ฉะนั้น โทนี่วูดซัมเนี่ยเขาไม่ธรรมดา ผมบอกว่าเอาอิงเข้ามาเชิดเนี่ยผมพูด 2-3 วันมาแล้ว คนจะคิดยังไงไม่รู้ ธรรมดานักข่าวเนี่ยสื่อเขาคิดตาม แต่ผมใช้วิธีสืบ เพราะผมเรียนการสืบราชการลับมาผมเรียนการสืบสวนมา ผมมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องการสืบผมก็สืบของผมผมบอกว่าเฮ้ยนี่สับขาหลอก สับขาหลอกเชิดอิงอิงอาจจะเป็นหนึ่งในแคนดิเดตนายกหรืออาจจะไม่เป็นสงวนไว้ก่อนเพราะปกติในขณะนี้การเมืองบ้านเรามันไม่ปกติ มันไม่ปกติเพราะมันมีไอ้250รออีกนิดนึงน้องอิงน้องอิงเป็นนายกแน่นอน หรือจะไม่รอก็แล้วแต่ พี่โทนี่เขา แต่โทนี่เขาอาจจะวางไว้ระดับอาวุโสคนหนึ่ง และก็ ระดับคุณอิงซึ่ง เป็นคนรุ่นรุ่นกับคนรุ่นใหม่ ที่มีความคิดใกล้เคียงกัน แต่คนที่เหมาะ ที่ได้รับการยอมรับจากครอบครัวชินวัตร ผมฟันธงเลยคือคุณเศรษฐาทวีสิน เส้นทางของคุณเศรษฐาทวีสิน หนึ่งในบัญชีคู่แข่งนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย แบรนด์แสนสิรินะครับ แสนสิริก็คือบริษัท ที่เขาทำธุรกิจคล้ายๆกับ SC Asset ของคุณทักษิณ คือธุรกิจบ้านจัดสรร คุณโทนี่วูดซัมทักษิณชินวัตรอดีตนายก เคยพูดไว้ในกลุ่มแคร์ ว่าแคนดิเดตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยจะมีบุคลิกลักษณะเหมือนกับตัวเขาเอง เขาเคยพูดไว้ครับ ว่าคนจะเป็นนายกเนี่ยมันจะมีบุคลิกลักษณะเหมือนตัวเขาเอง บุคลิกนี้มันเป็นบุคลิก ที่มีลักษณะ เดียวกันกับคุณเศรษฐาทวีสิน คุณเศรษฐาเป็นเพื่อนกับคุณปูหรือคุณยิ่งรักษณ์เพื่อนที่สนิท คุณเศรษฐาก็เลยกลายเป็นหนึ่งในบัญชี คู่แข่งนายกรัฐมนตรี ซึ่ง เขาใส่ไว้ในพรรคเพื่อไทยยังไม่มีการปฏิเสธอะไร ซึ่งถูกจับตามองว่าใกล้ชิด กับกลุ่มชินวัตร เขาวางมือจากธุรกิจอสังหาริมทรัพย์มาสวมเสื้อพรรคเพื่อไทยหลังจากเปลี่ยนโลโก้ใหม่เป็นสีแดงคุณเศรษฐาเป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยแล้วนะครับ จะเห็นว่าไปไหนมาไหนคุณเศรษฐาจะ ใส่สูท นะใส่สูทกางเกงขายาว เสื้อขาว แต่ถุงเท้าสีแดงครับ กางเกงในสีแดงเปล่าไม่รู้นะ ต้องให้คนอื่นไปแหวกดู สไตล์การทำงานคุณเศรษฐานั้นมีความคล้ายคลึงกับอดีตนายกทักษิณชัดเจนครับ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงความคิดเห็นสไตล์ในการพูดบุคลิกที่มีความเป็นผู้นำกล้าแสดงออกในประเด็นต่างๆรวมถึงประเด็นการบ้านการเมือง นะ ทุกคำถามเขาเป็น CEO สายคอนเอาอ่ะเขาเป็น CEO สายคอนเอา ผ่านโซเชียลมีเดียได้รับความสนใจจากคนรุ่นใหม่ซะด้วย คนรุ่นใหม่ชอบฮะและเป็นไอดอลที่พวกเขาอยากจะทำงานผมดูในทวิตเตอร์แล้วเนี่ย นะคนรุ่นใหม่อยากทำงานด้วย เพราะคุณเศรษฐาทวีสินมีความรอบรู้ทั้งโลกใบเก่าโลกใบใหม่ นะ ธุรกิจเขาก็แข็งแกร่งนะแสนสิริเนี่ย จุดขายเขามีครับความคิดเขาคล้ายๆเขาเดินหน้าและก็เอาความคิดของคุณทักษิณมาใช้ได้ ทักษิณคิดเศรษฐาทำเศรษฐาคิดเศรษฐาทำ เขาไปกันได้ แล้วเขาไปกันได้กับตระกูลครอบครัวชินวัตร ฉะนั้นคนนี้ จะเป็นคนสับขาหลอกหรือเปล่า ไอ้ตรงนี้น่าคิดครับ เพราะมันเป็นเรื่องที่เปิดเผยกันมาก่อน ผมเคยเอาเรื่องนี้มาพูดถ้าท่านไปดูคลิปเก่าๆนะครับเคยเอาเรื่องนี้มาพูด เมื่อวานนี้คุณเศรษฐา ก็ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องเศรษฐกิจ คุณเศรษฐาทวีสิน สมาชิกพรรคเพื่อไทยประธานอำนวยการผู้จัดการใหญ่บริษัทแสนสิริจำกัดมหาชน บอกว่ารัฐบาลมีความจำเป็นต้องกู้เงินเพิ่มอีกจำนวนมากเพื่อดูแลเศรษฐกิจให้ขยายตัว จากที่ได้ผลกระทบจากโควิด -19 และสงครามรัสเซียยูเครน ฟันธงเลยว่ารัฐบาลต้องกู้เงินดูแลเศรษฐกิจเพิ่ม และต้องกู้ในจำนวนมหาศาล แต่บอกไม่ได้ว่าเท่าไหร่ เพราะผมไม่รู้ฐานะการเงินของประเทศที่แท้จริง คุณเศรษฐาทวีสินบอกว่าอย่างไรก็ตามจากข้อมูลที่เปิดเผย จะเห็นประเทศไทยมีฐานะการเงินที่แข็งแกร่ง มีเงินกองทุนสำรองระหว่างประเทศมากที่สุดติดอันดับท็อป ของโลก มีสัดส่วนหนี้สาธารณะอยู่ที่ 59 ถึง 87% ถือว่าต่ำมาก เมื่อเทียบกับหลายประเทศที่มีสัดส่วนต่อ GDP เกิน 100% ทำให้รัฐบาลไทยมีความสามารถกู้เงินได้อีกเยอะกู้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 แต่กู้ผลาญไปเยอะแล้วคุณเศรษฐา นะ ผลาญไปเยอะแล้วตู่ผลาญไปเยอะแล้วแล้วจะเหลืออย่างที่คุณเศรษฐาพูดหรือเปล่าผมไม่รู้นะคุณเศรษฐาดูข้อมูลเก่าหรือดูข้อมูลใหม่เนี่ย และอีกก็ฝากถึงรัฐบาล บอกว่าการออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจควรมองในสองเรื่องคือดูเรื่องรายรับให้มากขึ้นและดูรายจ่ายให้ลดลง มันทำได้ที่ไหนเศรษฐา รายรับมีที่ไหนเก็บภาษีได้ที่ไหน อัดยายซื้อขนมกายไปเก็บตรงนู้นเก็บตรงนี้ไอ้คนละครึ่งกูก็ได้ได้ทั้งคนซื้อก็ได้ทั้งคนขาย อัดยายซื้อขนมยาย รายรับเนี่ยมันต่ำลงต่ำลงไปดูดิกรมสรรพากรกรมสรรพสามิตมันเก็บได้ที่ไหนเก็บได้เท่าไหร่ มันเก็บได้น้อยลงน้อยลงน้อยลงคนไม่มีเงินนะมันมีเงินจะเสียภาษี รายรับมันน้อยลงรายจ่ายจะไปตัดยังไงคนมันจนน่ะ คนมันจนคุณจะไปตัดยังไง เวลานี้คนจนเพิ่มขึ้นอีกเท่าไหร่ คุณรู้ไหม คนจนเพิ่มขึ้นเป็น40ล้านคนนะ เขาแจกอีก40ล้านคนคุณรู้ไหม อีก40ล้านคนผมจะบอกให้ ธนาคารโลกมาเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจไทยในสภาวะวิกฤต หรือผู้มีรายได้น้อย และผู้ไม่มีรายได้มันพุ่งแม่งไปถึง40ล้านคน40ล้านคน เกือบเท่ากับ2ใน3เกือบเท่ากับ2ใน3ครับท่านผู้ชม ผมฟังนะผมก็ช็อกนะ ธนาคารโลกออกมาประจานเศรษฐกิจไทยกำลังเจ๊งบง เจ๊งทั้งระบบเพราะรัฐบาล เขาบอกรัฐบาลโกง เขาบอกงี้นะ ยอดคนอดตายพุ่งเกินครึ่งของประชากรหรือราว40ล้าน คือ 57% ของคนไทย 57% ของคนไทยรายได้ต่ำกว่า150บาทต่อวันเว้ย แล้วพี่น้องเราจะอยู่ยังไง ต่ำกว่า150บาทต่อวันเพิ่มขึ้น 100% ตัวเลขหนี้ประเทศนะคุณเศรษฐามันทะลุพุ่งเพดานสูงสุดในรอบ13ปีรวม13ล้านล้าน เอางี้ก็แล้วกัน สูงแต่ 88-90% ต่อ GDP คนจนไม่มีจะกิน รัฐบาลกู้มือเติบ7ล้านล้านผลาญงบประมาณต่อท่อลำเลียงและมีคอร์รัปชันทั้งระบบ เจ๊งทั้งประเทศ นี่ธนาคารโลกนะ World Bank นะเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจไทยในสภาวะเศรษฐกิจอย่างนี้ ที่ตัวเลขที่ผมช็อกผมตกใจที่สุดก็คือ คนไม่มีรายได้มันพุ่งถึง40ล้านคนแม่เจ้าโวย แล้วจะอยู่กันยังไง ผมถามจะอยู่กันยังไงเวลานี้ นี่ผมไม่ใช่พูดลอยๆไม่ใช่พูดมโน หรือฝันแล้วมาพูด เอาตัวเลขจากธนาคารโลกมาอ้างอิง นะถึงจะเป็นรายการแบกระดินแต่เป็นรายการที่ผมคุยกับพี่น้องด้วยความซื่อๆเซ่อๆด้วยความบริสุทธิ์ใจอยากเห็นบ้านเมืองมันเปลี่ยนแปลง ไปในทางที่ดีเป็นระบอบประชาธิปไตย นะ เป็นระบอบประชาธิปไตยเสรีประชาธิปไตยสากลประชาธิปไตย เต็มใบไม่ใช่สลึงเดียวไม่ใช่ครึ่งบกครึ่งคังคกแบบทุกวันนี้ มันไปไม่รอด ถ้ามันดีจริงคุณยึดอำนาจมาเมื่อปี57เนี่ย ถ้ามันดีจริง ยุโรป EEC เขาตัด GSP เราทำไม ตัดสิทธิทางภาษีเราทำไมสหรัฐอเมริกาแม่ง ไหนบอกว่าเป็นเพื่อนรักเพื่อนสนิท ถ้าเขาศรัทธาระบอบประยุทธ์เขาตัดทำไม ปี64เขาตัด GSP ถึง3ครั้ง ปี63ตัด GSP เรา ทั้งๆที่เราเป็นประเทศกำลังพัฒนา ในความรู้สึก ในตัวหนังสือแต่ถ้าสภาพความเป็นจริงเราไม่ใช่เป็นประเทศกำลังพัฒนามันถอยหลังเป็นประเทศด้อยพัฒนา สำนักนิเคอีเขามาสำรวจเขาบอกแม่งถอยหลังไป30ปีเว้ยเฮ้ย30ปี แล้วจะว่ายังไง ผมต้องพูดความจริงอย่างนี้ผมไม่สนใจสลงสลิมที่ไหนหรอกคุณฟังได้ก็ฟัง คุณฟังไม่ได้คุณย้ายช่องไปแค่นั้นเอง แค่นั้นเองนี่พูดกันตรงๆมันต้องเอาความจริงมาพูดเอาความตรงๆมาพูดเพราะพี่น้องผมตาสีตาสาตามายังมีกำลังอดอยากปากแห้ง น้ำมันแม่งขึ้นวันเว้นวันวันทุกวันวันเว้นวัน นี่คือต้นเหตุของสินค้าแพงเอาเงินที่ไหนเงินแม่งเฟ้อเต็มไปหมด คุณไปนั่งดูดอลลาร์สิเวลาเนี้ย มันอ่อนตัวขนาดไหน มันจะคล้ายเงินเปโซมันจะคล้ายเงินเหลี่ยมของกัมพูชาแล้วมันจะเป็นคล้ายกับเงินเวเนซุเอลาแล้ว43 44 บาท ผมจัดรายการทีแรกใน29 บาทเมื่อปีที่แล้ว นี่ทำมาจะยังไม่2 ปีละปีครึ่งฮะ คนเข้าชมรายการข่าวทะลุไมค์40 กว่าล้านคน40 กว่าล้านคน ฉะนั้นผมไม่ต้องห่วงผมหรอกไม่ได้คิดอะไรหรอกครับ ท่านอยากจะเป็นสมาชิกในครอบครัวข่าวทะลุไมค์หรือสมาชิกในครอบครัวรวมใจไทยที่ผมกำลังดำเนินการอยู่ก็เอา ผมถึงไม่ต้องพูดเอาใจใครแล้วก็ไม่ได้ไปคิดท่านสนับสนุนก็โอเคไม่สนับสนุนก็จบแค่นั้น จบแค่นั้นสงครามครั้งสุดท้าย เพราะผมทำเพื่อให้กับพี่น้องประชาชนทำให้ไม่ได้ทำเอา พูดให้ไม่ได้พูดเอา ไม่ได้พูดเอามันแต่ปากแต่พูดเพื่อ ให้มันขับเคลื่อนไปสู่ระบอบ ประชาธิปไตยเสรีประชาธิปไตยสากล3 ปีย่างเข้าปีที่4ของรัฐบาลไอ้ของสภาชุดนี้แล้ว มันยังแก้รัฐธรรมนูญไม่ได้ที่ให้เป็นประชาธิปไตยให้อำนาจเป็นของประชาชนมันแก้ได้อย่างเดียวผลประโยชน์ของพรรคการเมืองทั้งหลายบัตร2 ใบเฮ้ยมึงจะเอา100 หารจะเอา500 หารแม่งเถียงกันจนอยู่นั่นแหละ คนถามบุญรวีแล้วมึงจะเกิดได้ไงพรรคเล็กถ้าเอา100 หาร 350,000 คนต่อสส1 คนผมบอกกูไม่สนใจหรอก แล้วแต่ประชาชน ประชาชนไม่เอากูก็อยู่เฉยๆก็ไม่ให้มันเดือดร้อนอะไรนี่ ประชาชนเอากูก็ต้องทำงานให้ประชาชนให้เหนื่อยเพิ่มขึ้นอีก 2-3 เท่า ชีวิตอยู่ได้อย่างนี้ครับเราต้องอยู่อย่างนี้ ตายไปมึงก็เอาอะไรตายไปไม่ได้ มาแต่ตัวก็ต้องไปแต่ตัว นะเกิดมาก็เกิดมาแต่ตัวตายไปเจ้าจะเอาอะไรไปอย่างที่ผมพูดให้ฟัง สงสารคนยากคนจนสงสารพี่น้องประชาชนที่เคยยากจนกัน10 กว่าล้าน20 ล้านบัตรคนจนเวลานี้มันถึง40 ล้านนะเว้ยเฮ้ย40 ล้านนะ เอานี่ ก็ดูการเมืองต่อไป ผมพูดถึงเรื่องพรรคการเมืองสับขาหลอกซึ่งผมก็มั่นใจว่าคุณทักษิณเนี่ยเป็นเซียนการตลาดซึ่งเขาก็สงสารพี่น้องประชาชนก็อยากจะเห็นว่าเศรษฐกิจมันดีขึ้นมันต้องเอาเซียนเศรษฐกิจคุณเศรษฐาทวีสินก็เป็นเซียนเศรษฐกิจคนหนึ่งคุณอุ๊งอิ๊ง คุณแพทองธารก็เป็นคนตั้งใจเป็นคนรุ่นใหม่ที่อยากเห็นบ้านเมืองเปลี่ยนแปลงเป็นประชาธิปไตยมีหลายคนที่ผมพูดในหลายพรรคการเมืองซึ่งมีความปรารถนาดีต่อบ้านเมือง แต่ มันยังมีอะไรเคลือบแฝงอยู่ในใจว่าคุณเข้ามาเพื่อหนุนใครหรือเปล่าเพื่อหนุนเผด็จการหรือเปล่าเหมือนกับเราถูกหลอกเมื่อปี62โอ้โหเก่งกันเหลือเกินนะนโยบายศาลาโกหกเสร็จแล้วผมจะต้องสู้เพื่อเผด็จการสู้กับเผด็จการเพื่อเอาประชาธิปไตยกลับคืนมาผลสุดท้ายวอกทั้งนั้นแหละครับ <laughs> จัดวอก <laughs> ใช่ไหมล่ะ เอาวันนี้เอาแค่นี้ครับสำหรับท่านทั้งหลายที่สั่งซื้อเบต้าวันเนี่ยเบต้าโอเคไม่ต้องห่วง นะได้ของทุกคนในพันคนอาจจะ สักคนมันยังไม่ถึงก็ผมบอกแล้วไงบางทีเนี่ยท่านสั่งซื้อวันนี้พรุ่งนี้จะเอามันจะได้ไง มันต้องผ่านไปรษณีย์ต้องผ่านจัดส่งพอไปแล้วจะเป็น อะไรอ่ะเป็นไปรษณีย์ก็ดีเป็นเคอรี่ก็ดีเขาก็ต้องไปพ่นน้ำยาไปเก็บไว้วันหนึ่งแล้วก็ออกใจเย็นๆมีอะไรหน้าจอน่ะท่านไลน์เข้ามาแล้วขอเบอร์ด้วยแล้วผมโทรคุยเอง เมื่อวานผมก็โทรคุยกับคุณ คุณบุญชัยใช่ไหมคุณบุญชัยก็แฟนคลับใจดีนะก็คุยบอกว่าเฮ้ยมันบกพร่องเดี๋ยวผมส่งให้เองเลย นะมันบกพร่องก็คืออะไรคือลูกค้ามันเยอะสมาชิกมันเยอะมากเพราะทุกคนเป็นห่วงครอบครัวรักครอบครัวอยากให้คนในครอบครัวได้รับประทานเบต้าวัน ซึ่งมันสุดยอดของเบต้ากลูแคนแล้ว อยากให้รับประทานก็สั่งซื้อกันมาแรกๆเอ้าขวดเดียวหนักๆเข้าบอกเอ้ยขวดเดียวไม่พอสั่งซื้อ4 ขวดมันได้ฟรีขวดนึงอะมันได้กำไรครับ นี่บุญรวีไม่ได้เอาเปรียบใจดีครับ เอาลาไปก่อนนะพรุ่งนี้พบกันใหม่ด้วยเรื่องมันๆจากรายการข่าวทะลุไมค์สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ